สวัสดีครับ ที่นี่เมืองพะเยานะครับ ตลาดเมืองพะเยา จังหวัดพะเยาครับ ตอนนี้ฝนใกล้ตกแล้วครับ เริ่มมีเมฆฝนขึ้นมาเยอะเลยครับ เย็นนี้ตกแน่นอนเลยครับ นี่ครับ เมฆฝนมาแล้วครับ เมื่อกี้นี่แดดแรงนะครับ ช่วงเช้าแดดแรงมากนะครับ พอจะเข้าบ่าย มีเมฆฝนแล้วครับ ฝนตกก็เย็นชุ่มฉ่ำครับ ฝนไม่ตกก็อากาศร้อนครับ แดดแรงมากเลยครับ ช่วงเช้าแดดแรงครับ ตอนนี้เมฆตั้งเค้าฝนมาแล้วครับ มืดมาแล้วครับ ไม่เกินบ่าย 4 โมงนะครับ ตกแน่นอนครับวันนี้ครับ ดูสิครับ ท้องฟ้ามืดครึ้มมาแล้วครับ นี่แหละครับ ฝนจะมาแล้วครับ โอ้โห ฝนดีเลยครับปีนี้ นี่ครับ เมฆฝนนะครับ นะครับ นี่แหละครับ ใกล้ตกแล้วครับ ความชุ่มเย็นก็ใกล้จะมาถึงแล้วครับ แดดเริ่มลับลงแล้วครับ เมื่อกี้นี้แดดแรงมากเลยครับ เมฆตั้งเค้าฝนมาแล้วครับ ที่นี่เมืองพะเยาครับ มีคนมาเที่ยวกันเยอะครับ ช่วงนี้มีงานนะครับ เชิญมาเที่ยวนะครับ ที่กว๊านพะเยามีงานนะครับ เดือนสิงหาคมนะครับ เป็นเดือนที่น่าเที่ยวมากนะครับ กว๊านพะเยานะครับ วิวสดใสนะครับ เชิญมาเที่ยวครับ เที่ยวกว๊านพะเยาม่วนใจ๋ครับ โอ้ มืดฝนมาแล้วครับ มืดแล้วครับ มืด มืดมาแล้วครับ นี่ฝนแน่นอนครับ นี่คือพระธาตุเจดีย์นะครับ วัดลีนะครับ นะครับ อันนี้วัดศรีจอมเรืองนะครับ หรือว่าวัดลีนะครับ ชื่อสั้นๆ วัดลีนะครับ ชื่อเต็มๆ นะครับ วัดศรีจอมเรืองครับ ตั้งเด่นสง่าอยู่ตรงสามแยกนะครับ นะครับ ที่อำเภอเมืองพะเยานี่นะครับ ถ้าติดไฟแดงก็จะเห็นนะครับ พระธาตุเด่นสง่าอยู่บนเนินเขานี่นะครับ นี่นะครับ วัดพระธาตุ วัดพัฒนาตัวอย่างนะครับ นี่นะครับ วิวสวยงามครับ ใครมาเที่ยวพะเยานะครับ เชิญไปกราบไหว้บูชาได้นะครับ นี่นะครับ สวัสดีครับ ที่นี่เมืองพะเยานะครับ ตลาดเมืองพะเยา จังหวัดพะเยาครับ ตอนนี้ฝนใกล้ตกแล้วครับ เริ่มมีเมฆฝนขึ้นมาเยอะเลยครับ เย็นนี้ตกแน่นอนเลยครับ นี่ครับ เมฆฝนมาแล้วครับ เมื่อกี้นี่แดดแรงนะครับ ช่วงเช้าแดดแรงมากนะครับ พอจะเข้าบ่าย มีเมฆฝนแล้วครับ ฝนตกก็เย็นชุ่มฉ่ำครับ ฝนไม่ตกก็อากาศร้อนครับ แดดแรงมากเลยครับ ช่วงเช้าแดดแรงครับ ตอนนี้เมฆตั้งเค้าฝนมาแล้วครับ มืดมาแล้วครับ ไม่เกินบ่าย 4 โมงนะครับ ตกแน่นอนครับวันนี้ครับ ดูสิครับ ท้องฟ้ามืดครึ้มมาแล้วครับ นี่แหละครับ ฝนจะมาแล้วครับ โอ้โห ฝนดีเลยครับปีนี้ นี่ครับ เมฆฝนนะครับ นะครับ นี่แหละครับ ใกล้ตกแล้วครับ ความชุ่มเย็นก็ใกล้จะมาถึงแล้วครับ แดดเริ่มลับลงแล้วครับ เมื่อกี้นี้แดดแรงมากเลยครับ เมฆตั้งเค้าฝนมาแล้วครับ ที่นี่เมืองพะเยาครับ มีคนมาเที่ยวกันเยอะครับ ช่วงนี้มีงานนะครับ เชิญมาเที่ยวนะครับ ที่กว๊านพะเยามีงานนะครับ เดือนสิงหาคมนะครับ เป็นเดือนที่น่าเที่ยวมากนะครับ กว๊านพะเยานะครับ วิวสดใสนะครับ เชิญมาเที่ยวครับ เที่ยวกว๊านพะเยาม่วนใจ๋ครับ โอ้ มืดฝนมาแล้วครับ มืดแล้วครับ มืด มืดมาแล้วครับ นี่ฝนแน่นอนครับ นี่คือพระธาตุเจดีย์นะครับ วัดลีนะครับ สวัสดีครับ นี่นะครับ อันนี้ถนนท้องฟ้านะครับ ถนนนะครับ พะเยานะครับ ตัวเมืองพะเยานะครับ อันนี้ก็จะถึงแยก สี่แยกนะครับ สี่แยกแม่ตำนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เลี้ยวซ้ายก็จะไปเชียงคำ ปงจุนนะครับ ตรงไปก็ไปลำปางนะครับ เลี้ยวซ้ายนะครับ ไปจุนปงนะครับ ตรงไปก็ไปแพร่นะครับ นี่นะครับ ต่อไปตรงข้างหน้านี้ก็จะเป็นสถานีรถไฟนะครับ ต่อไปก็จะเป็นที่ที่เจริญนะครับ เป็นที่นะครับ รวมเศรษฐกิจนะครับ ของจังหวัดพะเยานะครับ เอาละครับ ฝนลงเม็ดแล้วครับ ตั้งแต่ตรงนี้ไปนะครับ ก็จะเป็นเขตรถไฟหมดเลยนะครับ นี่นะครับ จะเป็นสถานีรถไฟนะครับ เมืองพะเยานะครับ เริ่มสร้างสถานีรถไฟแล้วนะครับ นี่เขตรถไฟทั้งนั้นเลยนะครับ นี่ครับ เริ่มสร้างถนนเลยนะครับ อันนี้คือทางรถไฟของจังหวัดพะเยานะครับ การก่อสร้างนะครับ ทางรถไฟนะครับ ไปเชียงของนะครับ จากเด่นชัยแพร่ มาลำปาง งาว ลำปาง พะเยานะครับ ป่าแดดนะครับ ไปเชียงของเชียงรายนะครับ อันนี้คือสถานที่สร้างทางรถไฟครับ ทางรถไฟครับ ต่อไปจังหวัดพะเยาจะเจริญนะครับ มีทางรถไฟ มีสนามบินนะครับ เศรษฐกิจก็จะเจริญนะครับ เป็นจุดศูนย์กลางของเศรษฐกิจภาคเหนือตอนบนนี้นะครับ นี่ครับ ทางรถไฟ นี่สถานีรถไฟครับ จุดก่อสร้างสถานีรถไฟครับ แถวนี้เป็นที่ของรถไฟหมดนะครับ เวนคืนไปหมดแล้วครับ จะเอาเป็นสถานที่ สถานีรถไฟนะครับ พะเยานะครับ เริ่มก่อสร้างทาง เริ่มปรับปรุงถนน ปรับปรุงสถานที่นะครับ รองรับสถานีรถไฟนะครับ ประมาณปี 2571 นี้เปิดใช้งานได้แล้วครับ